พระเอกดังสุดช็อก บ้าน หกสิบ ล้านในลาถูกโจรปล้น บ้านของพระเอกอิบยองฮอนที่ลาถูกโจรพังกระจกประตูเข้ามารื้อค้นถูกปล้นของในบ้าน ตามรายงานพิเศษจาก ที เอ็ม ซี บ้านของอิบยองฮุน ลีเบียงฮัน และอีมินจอง ลีมินยุง ในลอสแองเจลิสถูกบุกรุกและปล้นเจ้าหน้าที่ของลีบยองฮอนไปตรวจสอบบ้านของพวกเขาแต่กลับพบว่าบ้านพังและประตูกระจกบานเลื่อนแตกกระจายโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้แต่ขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าถูกขโมยไปจำนวนเท่าใดอิบยองฮุนและอีมินจองจะตรวจสอบและพิจารณาว่ามีอะไรขาดหายไปหรือไม่เมื่อพวกเขาสามารถกลับไปที่ลอสแองเจลิสได้ คนวงในบอกกับ ที เอ็ม ซี ว่าพวกเขาเชื่อว่าการลักขโมยไม่ได้ตกเป็นเป้าหมาย แต่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโจรกรรมที่ขโมยมาจากบ้านพักอาศัยอันมั่งคั่งในลอสแองเจลิสกรมตำรวจลอสแอนเจลิสกำลังสืบสวนอยู่ ในแถลงการที่แชร์โดย บี เอช Entertainment ต้นสังกัดของอีบยองฮอนพวกเขายืนยันรายงานดังกล่าวเราได้รับการยืนยันแล้วว่าบ้านของลีบยองฮอนในสหรัฐอเมริกาถูกปล้นไม่มีใครได้รับอันตรายทางร่างกาย ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า อีบยองฮยอนและอีมินจองซื้อบ้านมูลค่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ หกสิบ ล้านบาท ในลอสแองเจลิส